แจ๊บแมว ลูลูเวนเหรอ โอ้ เป็น เป็นคู่หูที่น่ากลัวมาก ตอนนี้จะออก Imperial Mandate ชิ้นแรก เออ ชาโคกายภาพอะ ชาโคเล่นกายภาพนี่อาจจะไม่รอดว่ะ มันหายตัวมันก็ฉกฉกฉกตาย ทำไมอากาลีเถื่อนจังอะ ดูดิน่ะ เวลหนึ่งรักจะตายแล้วอะเหลือครึ่งรอด มันปรับอะไรมาหรือเปล่า ทำไมเหมือนมันแรงแปลกๆเดี๋ยวนี้
ปกติ
หรอ
พาสซีฟ
ไม่นะ
สิบปี
แล้วกูตีผิดตัวไงเมื่อกี้อุบาทมาก เออ เอ้ย โหมานาหมดเลยอะ เปลืองมานาชิบหายตัวเนี้ย รูน รูนนี้ไม่ค่อยดีด้วยมันไม่เสริมมานาเท่าไหร่ หนาวหน้าไม่ตายไม่ตาย ใครมาป่ามันตัวอะไรวะ ชาโค เอออาจจะตายว่ะชาโค ฮิวเลือดก่อน อืมมานาหมด โอ้ดาเวนร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วอะร้อยยี่สิบสแต็กแล้วอะ ต้องให้มันได้คิวนะอย่าตายนะเนี่ยดาเวน เออ เนี่ยมันตีแรงมันน่าจะวิ่งตีเขาไปเลยมันได้อยู่แล้ว นี่คอยบัฟตีไกลวิ่งไวให้อยู่ ไม่เป็นไรฟาร์มฟาร์มไปก่อนก็ได้เอาชัวร์เอาชัวร์ ลูลูมันก็ป่วนดีเหมือนกัน อืม
โอ้โหแย่แล้วกู
โอ้ ชาโคอยู่บนเหรอ
โอ้โห อะไรอยู่วะ ชาโคอีกแล้ว ตลอดเลย
อืม สู้ยากอะเจอชาโคอะ มาเล่นกายภาพด้วยอะ ไปหาวอดกัน เอ้ย อื้อหือ แค่จะไปวอดเอดีกูวิ่งใส่เลยเว้ย ไปออกของก่อนไปมันน่าจะตายแล้วเนี่ย ลูลูมันก็ไม่มีมานาเว้ย ใครใครใครออดอะโอเคโอเคโอเค ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยจะไปวอร์ดทันไหมเนี่ย ไปแล้วไปแล้วปูดปูดปูด จะเอาจะเอาก็เอาลูก
รักมาบัว ชัดเลย
โอ้มาไปบนกันโอเคเอามังกรให้เอามังกรให้อยู่ มันกดบนยับเลยเว้ย มันไม่มาเลนล่างเลยนะ เฮ้ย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 มีคนเทเลใครวะ ใครมีเทเลอาทอก
ไม่เอาทองไม่ได้เทเลไป
ขอรัก เอาดิ อย่าตายเชียวนะ สองร้อยห้าสิบ stack แล้ววะ สองร้อยหกสิบอันเนี้ย อุ้ย เลิศ รักหายไปแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้ดาเวนฉันได้คิวได้ไหม stack สามร้อยกว่าแล้วนะ คือ คือรวยอ่ะ เออ ไม่ได้ว่ะโดนป้อมยิงเยอะเกินเมื่อกี้ ไปแล้ว ไปแล้ว เยอะเหลือเกิน คือรักมันไม่ไหวเว้ยเลนตัวเองมันก็เลยมาล่างตลอดเลย แต่มันก็ ก็ไม่ได้อะ มันมามันก็ไม่ได้อะไรอะ ว้าย ไปไม่ได้เธอ ฉันไปบอกได้เธอไม่ได้ มันดักอยู่นะ สามร้อยห้าสิบ stack แล้วโถเอ้ย เยอะเกิน เออ อืม เอาไม่เอาต่อแล้วโถเอ้ย อุตส่าห์จะวิ่งใส่ ไม่ได้อะไรเลยแต่อยากให้ดาเวนได้คิว ขอแค่นี้ ได้ไหม คือ คือจะสี่ร้อยแล้ว สแต็กนะ โอ๊ย เออ โอเค คือดาเวนได้คิวก่อนตายแต่โอเคเลย แล้วชาโคมาดักหลังเมื่อกี้โถเอ้ย คือขอให้ดาเวนได้คิวก็ได้คิวจริง
อืมเลสมันเอามาจากไหนวะ
เอาติดเลสตายเหรอ
เออ
โอ้ยเซจูไม่รอด
โอ้โหไอ้นี่ตายด้วย
ไม่ไม่รอด ไม่น่ารอด
โดนปลายดาบ
ครูอ่ะ
เพื่อนไม่จุกปลายดาบเลยอ่ะเพื่อนวิ่งตรงเลยเป็นเส้นตรงเลยอ่ะชีวิตฉันต้องเดินหน้า
ก็ใช่
ว่าจะไม่เข้าแล้วเพื่อนปาติเข้าไปอ่ะ
เออ ว้ายแล้วกูวิ่งไปโดนทำไมน่ะ เออ เออ ได้คิว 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 เออ ดาวิดว้าย กูโดนอะไรอะ
ไอ้นี่ก็ตอมกูอะไรเนี่ยฮะอาถอกเพื่อนมึงตายหมดแล้วมึงวิ่งใส่กูทำไม
โอ้โหดูเลือด เออโอ้ย เอดีฉันได้คิว ฉันสบายใจ ไปนะนะ กลับก่อนนะ ขอบคุณค่ะทุกคน
เอ้าอ๋อตกใจ
อะไรนะ
นึกว่าเสียกูไปแล้ว
เออ
เอ้า
เอา
เพื่อนไม่เลี้ยวเลย
กูเอ้ย เอา
ชีวิตเดินหน้าอย่างเดียวอะเซจูอะหลายปีแล้วไอเนี่ย
เอาออกได้ไหมไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ที่ขี่ลิฟต์เนี่ย กูเห็นพลาดกันมาเยอะละ เอา โอ้ยอย่าเพิ่งจบ ดาเวนกูเพิ่งได้คิว โอ้ย อะไรวะ
ไม่ไหวแล้ว
ดาเวนกูเพิ่งได้คิว